วันนี้ผมจะมา ไล่กันที่ โรงแรม หรูสุดใหม่ของผม ซึ่งโรงแรมเก่าเนี่ยมันไม่หรูเลยโรงแรมเก่าเป็นเก่ามาก เลยเราจะจองโรงแรมใหม่ แล้วเราให้เขาซ่อมโรงแรมเก่านี้ให้เสร็จเราจะมานอนที่โรงแรมนี้ก่อน นะครับคืนนี้อ่ะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับที่เราจอดรถ นี่ตรงนู้นน่ะ ไปที่เราจอดรถอันนี้คือตอนกลางคืนเลยนะอาจจะน่ากลัวหน่อย นี่ทางเข้าโรงแรมอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นตัวสว่างไหม
แล้วสองคนข้างหน้าคือใคร
ก็คือเพื่อนเราไงคนข้างหน้า แล้วคนข้างหลังก็พ่อเรานะครับแล้วเป็นเด็กเขาจะที่ได้ฮะ อะไร เงียบอะไร
ที่เจอกันแก
อ๋อห้ามเสียงดังนะครับผม เงียบไว้
เขาปูกระเบื้องให้ยังอ่ะพี่
ดูละโอ้ตอนนี้เขาทำบ้านอยู่
อย่าลืมนะชั้นสอง
ยังไม่ขึ้นจาก
เอาเหรอ
Yes
ไอ้รองเท้ายังอยู่เลยอะ
<coughs> ยังนั้นอยู่นะครับเฮ้ย อะไรนะ รองเท้าปริศนา อะไรวางไว้หน้าโรงแรมเราอ่ะ
ไม่ใช่โรงแรมบ้านพัก
อ๋อบ้านพัก ตอนนี้เราเปิดห้องโรงแรมเราแล้วนะครับผม
รองเท้าเข้าไปด้วย
โอเค
ใส่รองเท้าเข้าไป
ซึ่งเป็นโรงแรมที่ห้องโคตรเล็กเลยนะครับผมห้องเราเนี่ย พอเข้าไปแล้วก็จะอธิบายนะครับผมนี่พ่อเราเปิดไฟด้วย ตรงนี้ครับ นี่ มีไมโครเวฟด้วยและมีมีตู้เย็นคือข้างในใส่ของไว้หรือยัง นี่ครับข้างในใส่ของไว้เต็มเรียบร้อยตรงนี้มีโยเกิร์ตด้วย และตรงนี้มีไข่นะครับ คือเรียบร้อยมาก และอันนี้คือขนมที่เราเพิ่งกินมาไปเมื่อวาน ครับ
เมื่อวานเหรอ
สภาพเลย
โอเคอันนี้คือปุ่ม
จบคลิปที่หนึ่งแล้วครับ
นะครับ
เออไปขี้ก่อนขี้แล้วเดี๋ยวก็อาบน้ำได้
นี่
เดี๋ยวให้กลิ่นมันแรง
แนะแนะแนะวิดีโอติด
<laughs> ขนม
เข้าไปในคลิปวิดีโอเรียบร้อย
และจากนั้นอันนี้คือห้องพ่อเรานะครับ นี่เตรียมของไว้เรียบร้อย และนี่คือห้องแม่เรา
อ้าวของขยะขึ้นมาทำไมวะ
ตรงนี้มีพัดลมด้วยตรงนี้แอร์ ไฟ
มันไม่ใช่ห้องพ่อเขาไม่นอนห้องนี้กันเพราะว่า
เออเขาไม่นอนห้องนี้กัน
ถ้าเกิดจะติดแอร์ห้องนี้ควรทำยังไงเหรอ
นี่ อันนี้คือห้องน้ำนะครับผม มีชักโครกแล้วก็มีอ่างล้างมือ ฝักบัวและอะไรอีกมากมายมีไฟด้วยมีท่อ
เฮ้ย ออกไป
กระจก และนี่คือห้องทำอาหาร ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับห้องนี้
จบเลยคลิป
ใกล้จบแล้ว อย่างสุดท้าย ก็คือของที่เราเพิ่งเตรียมมา จากนอกโรงแรม ผมจะมาเล่นกันตรงนี้กันก่อน ไว้ สำหรับโรงแรมนี้เนี่ยเป็นหรูมากครับ ใครที่อยากมา ก็มาได้นะครับผมโรงแรมหรูนี้ จะไว้ก่อนเลยชื่อว่า เนี่ยเนี่ย ติดตรงผ้าม่านนี้ ทุกคนรู้ไหมอ่านว่าอะไร ผมไม่รู้
Hello Summer
เออ น่าจะ Hello Summer นะ งั้นขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันครับ